สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เจอความเสี่ยงมานะคะ วันนี้เลยต้องซื้อชุดตรวจมา เดี๋ยวจะลองลองตรวจเองดูนะคะ เดี๋ยวลองลองมาลองเทสด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนว่าชุดนี้มีอะไรบ้าง ชุดนี้นะคะ กล่องหนึ่งอันนี้ซื้อที่ Boots เลยนะ พันสี่เอง ได้ทั้งหมดห้าชุดเลย ในนี้เขาบอกว่าจะมีอันนี้คู่มือก่อนเนาะ แล้วก็จะมีซองให้ อันนี้สองเอ้ย ซองที่เขียนว่า number two นะคะ มันจะมีซองอีกอันหนึ่งที่เป็นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสอง อันนี้คือตอนหนึ่งชุดก็คือต้องใช้อันนี้ แล้วก็จะมีตัว อันนี้เป็น
Swab
ไม้นะคะไม้สวอป
อืมไม้ swab
ไม้สวอปนี้ แล้วก็มี อ่ะ สามอย่างนี้นะคะ ที่เดี๋ยวเราจะใช้กันให้ดู โอเค เริ่มเลย เดี๋ยวล้างมือก่อน คุณพ่อล้างมือก่อน ของแบรนด์นี้เขามีอันนี้ด้วยนะ หลังกล่องอ่ะ เขามี คิว อาร์ code ให้ สแกนนะคะ นี่ สแกนแล้วก็เข้าไปดูวิธีทำได้เลยนะ ไม่น่ายากมั้ง แรกต้อง
ขั้นแรกซองหนึ่งนะครับนี่ซองหนึ่งซองหนึ่งนี้จะเป็นตัวอ่าเป็นตัวเทส หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่าฉีกซองมาก่อนนะ นี่ เป็นตัวเทสอย่างนี้นะครับ ในนี้เขาจะมีเป็นอ่าคล้ายๆตัวกันชื้นนะ ถ้ากันชื้นเนี่ย ถ้าที่ดีที่ใช้ได้คือต้องเป็นสีขาวกับสีส้ม ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยใช้ไม่ได้ เอาไปเปลี่ยนได้นะครับ ในตัวเทส เดี๋ยววางไว้ก่อน โอเค ซองที่สอง ซองที่สองนี่จะเป็นน้ำยา น้ำยาตรวจ อ๋อ ในหนึ่งซองเนี่ยเขาให้มาทั้งหมดห้า ห้าหลอดเลยนะ เนี่ยอยู่ในนี้ห้าหลอดเลยนะครับ
อืม
อืมอยู่ในนี้ห้าหลอดเลย เพราะนั้น
อ๋อ มันเป็นซิปล็อก
อันนี้ก็เป็นเขาเป็นซิปล็อกอยู่ ก็คือหยิบออกมาแล้วก็
เออ เก็บ
ใช้ได้เก็บ เก็บได้ ใช้ครั้งต่อไป อันนี้ก็จะเป็นจุก
หัวหยด
อ่าหัวหยดนะฮะ หัวหยด
นี่นี่ อันนี้มีแท่น แท่นวางหลอดด้วย
แท่นวางแท่นวางหลอดนะ
หลอดน้ำยา
หัวหยด แล้วก็เป็นหลอด หลอดน้ำยานะครับอันนี้เราเก็บก่อนนะ
นี่ก็จะมีน้ำยาอยู่นะคะ อยู่ ในหลอดตรงนี้ก็มีหัวปิดไว้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยเอาไม้แหย่ลงไป
ให้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยแกะจุก อ่ะ ต่อไป
นี่วางวางแล้วอย่างนี้
นะ เอามันแท่นนี้นะ อันนี้ อันที่สาม เป็นไม้สวอปสำหรับแหย่
โอ้ยคุณเจ้า
สวอปอันเนี้ยคล้ายๆ cotton bud ก้านแข็งๆ อันนี้เราจะเป็นรุ่นที่เราจะแหย่เข้าไปในโพรงจมูกแค่สองเซน จะไม่เหมือนแบบบางรุ่นที่ เราตรวจตามโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลเนี่ยที่เขาจะแหย่เข้าไปลึกๆอันนั้นไม้จะเป็นไม้อ่อนๆที่มันงอโค้งเข้าไปตามโพรงจมูกได้อันนี้มันจะเป็นไม้แข็งๆแหย่เข้าไปแค่
อันนี้แบบบุคคลทั่วไปใช้เองได้นะคะ
อ่าสองเซนแค่สองเซนสองเซนก็ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้สองเซน นะครับ
เห็นเปล่า
อันนี้ก็เป็นห้าชุดห้าชุดเหมือนกันนะก็ เก็บไว้ได้ใช้ครั้งต่อไปในเทสครั้งต่อไปได้ โอเค
โอเค พร้อมยัง
พร้อมพร้อมนะ ก่อนอื่นอย่าเพิ่งนะ
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้แกะออกมานี่ห้ามห้ามจับตรงสำลีนะคะ
ก่อนอื่นแกะนี่ก่อนครับ แกะนี่ก่อน แกะหลอด test น้ำยา test ก่อน
อุ้ย
ปึ๊บ
จะหล่น
อืม แล้วก็ตั้งไว้ที่ฐานของเขานะ ตั้งรอไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวเราจะ test แล้วนะครับ แกะด้านนี้ กรรไกรหน่อย เดี๋ยวตอน test ต้องเอ่อเอาแมสลงมาแค่ปิดแค่ปากพอเพราะว่าเผื่อกันฮัดชิ่วจามออกมาจะได้ไม่ฟุ้งกระจาย นะฮะ อ่าเราหยิบที่ก้านแข็งอ่า เปิดต้องหันด้านข้าง อ่าจะได้เวลาฮัดชิ่วจะได้ไม่โดน
อ๋อข้างนี้เหรอ
คนอื่นไม่โดนคน test นะครับใช่
ปิดปากปิดปากไว้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ตากไว้อย่างนี้เผื่อกันจามจะได้ไม่ฟุ้งออกมานะครับ
อืม
อ่า โอเค
ต้องเงยหน้าไหม
เงยหน้า แหย่ไปสองเซนก็คือประมาณนี้อ่ะเงยหน้านิดนึง
เดี๋ยวอย่างนี้เราจะเห็นไหมเนี่ย ต้องหมุนกี่วิ
หมุนสิบวิ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สองข้างนะครับ
อืมเมื่อกี้บอกลืมบอกลืมเขาต้องให้หายใจเข้าลึกๆก่อนแล้วก็
อ่ากั้นหายใจไว้อ่ามาอีกข้างหนึ่งอ่ะเงยหน้า
กั้นหายใจไว้ลืมเอาใหม่หนึ่งสองสาม
สิบวิเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค
โอ๊ย น้ำตาไหลเลยดูดิ
เอาก้านที่ใส่
น้ำตาไหลแล้วอ่ะ
ใส่ไปในหลอดนี้นะ ใส่ในหลอด
หืม
อ่า
ให้หมุนสิบ
อ่า ขอให้บีบ
รอบปะ
อืมบีบ
ให้หมุนให้หมุนให้สารคัดหลั่งมันหลุดกระจายออกมาใส่ในน้ำยานะคะ
ใช่ นะฮะ นี่นะครับประมาณ
กี่กี่วิ
สิบห้า วิ โอเค เปิดถุงที่ใช้แล้วหน่อยถุงไหนก็ได้ ถุง ถุงสวบนี่เลย
อ๋อเขาบอกเขาบอกว่าให้ใส่ไม้เสียบเข้าไปในถุงถุงเดิมนะคะ
เก็บนะครับ
ทิ้งใช่ไหม
ทิ้ง อันนี้ทิ้งนะ
ใส่ได้ไหมนี่ โอเคอ่ะ ทิ้ง
โอเค
โอเค
อันนี้เราก็จุกปิด
หืมยัง ระคายอยู่เลยนะคะเนี่ยเจ็บ
อืม โอเค เรามาเทส
ทุบเขย่าไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวอ่า
ได้แล้วเหรอไหนดูซิให้ดูน้ำยาสีก็ยังเป็นสีปกติใช่ไหม
อ่า อือฮึ
ดูที่เทสนะ
เทสนะครับ
อ่ะเตรียม
อ่า เดี๋ยวหยด เขาให้หยดสี่หยดนะครับ ของอันนี้
ใกล้ๆยืดตุ่มเอาถือให้
โอเค
หยดทีเดียวเลยเหรอ
รอ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูกัน
นาทีเหรอ
ใช่ครับ
แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเกินเนี้ยแปลว่าแปลว่าใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
อืม ห้ามเกิน สามสิบนาทีนะครับ
ห้ามเกินสามสิบ
โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เขียนชื่อด้วยนะเมื่อกี้
โอเคค่ะอันนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้วนะประมาณนี้เนาะเราก็ตรวจแล้วผลออกมาแล้วเย่ มามาก็คือยังไม่ติดนะคะโอเคนะคะยังได้ไปต่อเมื่อกี้เข้าบ้านมาคือไม่ได้เกาะลูกเลยนะรีบวิ่งขึ้นมาเทสก่อนเลยเสี่ยวมากก็คือควรจะมีติดบ้านเลยนะอันนี้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกลุ่มเสี่ยงได้เมื่อไหร่เลยเนาะโอเคก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย